เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้พามาดูแมตช์โคตรจะ comeback นะทุกคนก็วันนี้ไม่มาสอนนะครับแต่ว่ามาดูการเล่นอะไรกันนะครับผมวันนี้ก็เจอกับทีมที่เรียกได้ว่าจัดทีมมาตึงทั้งสองนะครับฝั่งเราก็จะแผนเดิมนะครับวันนี้มาในส่วนของทีมบาร์เซโลนาครับเจอกับทีมอะไรเนี่ย <laughs> นะครับผมเป็น อินซากี้นะครับผมสำหรับโค้ชฝั่งเขานะครับส่วนฝั่งเราก็เป็น ถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะเป็นชาบี้ลองโซ่นะครับผมหรือไม่ก็อโมริมนะครับมาครับจังหวะนี้ ให้ออกมาครับเอโต้แทงออกมาอาราโคดักได้เลยครับฝั่งเรา ออกมาให้กับเควินบอย อันนี้ก็จะเน้นจบแบบคมๆเร็วๆแหละนะครับผมแล้วจังหวะนี้ตัดมาหลุยส์โซเรสนิดนึงครับจังหวะนี้เกือบไปแล้วโซเรสจะ comeback อีกครั้งจังหวะนี้ไม่ได้เลยครับ ไม่ใช่จังหวะ comeback สิเป็นจังหวะที่ตัดเข้าในนี่ครับผม แล้วคู่แข่งได้บอลครับมาที่วิอาร่าครับ แทงออกมาโรดี้ให้ออกมา นี่มาที่เมสซี่เมสซี่ยังไงแล้วพลิกมาให้กับรูมโอ้โหลุ่มลูกนี้แล้วก็เซฟ กระชอกครับลูกนี้เรียบร้อยเลยครับออกนำไปก่อนครับสำหรับคู่แข่งครับ ออกนำไปก่อนครับจังหวะนี้ โอ้อย่างสวยเลยครับลูกนี้รูมานิเก้ให้ลูกนี้เหนือๆเลยครับแล้วได้กดเน้นๆครับแล้วก็ มีตัวซ้ำเข้ามาครับจังหวะนี้เราโดนไปก่อนครับ1-0ครับมาครับเร่งทำเกมครับจังหวะนี้บาร์เซโลนา บาร์ซ่ายังเก็บบอลไม่ได้ครับจังหวะนี้ เหลือเป็นโรดี้ครับฝั่งคู่แข่งครับแทงเอาติดเลยครับจังหวะนี้ มาที่ลุยส์ซัวเรสครับ เกือบหลุดเหมือนกันครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสครับจังหวะนี้แล้วคู่แข่งสวนมาอีกครั้งหนึ่งซามูเอลเอโต้คืนหลังมาเมสซี่ปั่นโค้งๆโอ้ลูกนี้ติด skill Blitz Curler ด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ผ่านชไมเคิลครับเหลือเป็นโอกาสสวนของเราบ้างยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ ออกบอลมาทางโมดิชครับยังเก็บได้อยู่แล้วจี้มาให้กับโรชิกี้พีคให้กับเอโต้ลูกนี้ตัดปั่นเรียบร้อยครับโอ้โหคมกริบลูกนี้ครับ เอาสิครับค่าพลังยิงโอ้โห Kicking Power 104 105ครับสำหรับลุยโซเรสร่างนี้ครับถ้าอัพสาย Kicking Power ครับที่น่าก็จะใช้ในส่วนของลุยโซเรสแล้วก็เมสซี่ครับคนละฝั่งครับ Kicking Power แรงๆครับตัดนี่ก็คือหายเลยครับแต่ละจังหวะครับอยู่ที่ว่าใครว่างในแต่ละ จังหวะเนาะนะครับถ้าเมสซี่ว่างทางขวาครับก็ให้เมสซี่ครับถ้าโซเรสว่างทางซ้ายก็ไม่ใช่สิใช่นี่ครับ <laughs> โซเรสว่างทางซ้ายก็ให้โซเรสตัดยิงฝั่งขวานะครับแล้วมาอีกแล้วครับลูเบนิเก้จังหวะนี้โอ้โหดู skill การเล่นของเขาครับคนนี้โอ้โหเหลือลายครับ พลิกบอลไม่กี่ครั้งครับแต่ว่าโหดจัดเอาเรื่องครับ
Todos
แล้วเป็นบอลของเราบ้างครับได้โอกาสมาบุกครับจังหวะนี้ แทงออกมาจังหวะนี้ค่อนข้างบุกยากครับสำหรับเจอคนนี้ครับฝั่งของชิแนลนะครับผม แล้วมาต่อเนื่องครับลูก้าโมดิชไปเองไม่ได้เลยครับจังหวะนี้ เดี๋ยวจบครึ่งแรกไปครับสกอร์นำอยู่ที่ 2-1 ครับ เดี๋ยวครึ่งหลังไปแก้เกมครับแมตช์นี้ก็ไม่ได้เป็นการสอนนะทุกคนนะแมตช์นี้ก็พามาดูแมตช์หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะมันนะครับแมตช์คุณภาพเนี่ยที่เรามองว่าเป็นแมตช์ที่คุณภาพมากๆนะครับผมสู้กันด้วยแบบฝีมือแล้วก็เทคนิคมากๆนะครับสำหรับแมตช์นี้
En la segunda mitad.
ตอนนี้ที่เราปรับแผนในส่วนของเล่นหน้า3นะครับจากที่เล่นหน้า2ก็จะเพิ่มเนย์มาร์ลงมาเพื่อที่จะมาช่วยในการยิงอีกนะครับผม มาครับแทงขึ้นมาจังหวะนี้โรดี้เก็บได้แล้วเดอะบอยเอาเลยครับมากิเลเล่เก็บมา เมสซี่เห็นหลุยส์โซเลสให้เนย์มาตัดปั่นเรียบร้อยครับโอ้โห เหมือนลงมาถูกช่วงถูกเวลาครับเนย์มาจังหวะนี้ เรียบร้อยครับอ้าว 2-2 ครับกลับขึ้นสู่เกม แล้วมาที่จังหวะนี้ อาราโคดักได้เลยครับอาราโคจี้ขึ้นหน้ามา แต่ว่าไม่ผ่านเลยครับจังหวะนี้มาเดนี่ออกมาที่อาราโคออกด้านข้างไปที่โมดิชครับ โมดิชชิงต่อหลุยส์โซเรสพักบอลหนึ่งครั้งคืนบอลคืนโซเรสคืนเอ้าแต่ว่าจังหวะนี้ ไม่ถึงกันเลยครับแล้วเป็นบอลสวนมาเกือบไป เกมบุกกันต่อครับบาร์เซโลนาครับ แล้ววีเอราแทงออกมาลูเบนิเก้โอ้โหหลุดเลยครับจังหวะนี้เนมายังไงเนมาโอ้โหตูราม อ้าวแต่ว่ายังเซฟได้เลยครับเกือบไปครับจังหวะนี้ โอ้โหมาแต่ละดอกนี้คือแบบเสียวจัดเลยครับแล้วลูกนี้ได้โขกเลยครับ โอ้ชไมเคิลก็เซฟจัดเลยครับเนี่ยแมตช์นี้ครับเดี๋ยวเปิดเข้ามาจังหวะนี้ก็ทุบออกมาก่อนครับ เนมา เอาเลยครับเอาเนมาเจอเนมาครับจังหวะนี้แล้วจี้ไปแล้วครับเนมาฝั่งเราจี้ขึ้นมายังไงเอ้ายังได้อยู่ แต่ว่าจิ้มลูกนี้มันไม่ถึงเดอะบอยอ้าวแต่ว่ายังเก็บบอลได้ครับแล้วมาที่เดอะบรอยออกมาให้กับเนมายังไง เนมาตัดให้หลุยส์โซเรส
Rápido la pelota.
จะให้
Es evidente que están apostando al contraataque.
โมดิชเลยครับจังหวะนี้แต่ว่าติดครับ แล้วเป็นบอลสวน ฝั่งคู่แข่งบ้างครับ แล้วยังไงโอ้โหจังหวะนี้เหลือร้ายอีกไหมเรียบร้อยโอ้โหยิงอย่างคมครับลูกนี้ แต่ว่าตูรามของเราก็หลุดตำแหน่งครับจังหวะนี้ไม่คุมโซนเลยครับ ต้องเอาสกอร์ให้ได้นี่ผมไม่งั้นแพ้นะครับแบบนี้
Son muy difíciles estos remates para el arquero, ¿eh?
มาครับพี่ออก มา ยังไม่ผ่านเลยครับจังหวะนี้ เอาเลยครับมาเกเรเล่ดักได้ครับ
No tienen una visión clara del momento del
หนีมา เหมือนเดิมเข้าสู่โค้งๆครับเรียบร้อยโอ้โห ลูกนี้ก็สวยเหมือนกันครับตัดเข้าขวาครับ
Se ve a menudo en el fútbol.
ที่ได้มาเนี่ยมีแต่ลูกปั่นทั้งนั้นนะครับฝั่งชูแนลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโซเรสแล้วก็เนย์มาร์ครับสองลูกมาด้วยลูกวิธีการปั่นโค้งๆครับแล้วจังหวะนี้โอ้โหเกือบไปครับ เกือบเสียเหมือนกันครับฝั่งเราแล้วยังมาต่อเนื่องไหมคู่แข่งเอาพลิกมาเลยครับให้ฟิลิปลามเปิดเข้ามาจังหวะนี้ใครวะ โอ้โหดูได้ไม่ทันครับเป็นตูรามนี่ครับผมสกัดออกมา นึกว่าเอโต้ครับมันแบบผิวสีเหมือนกันเนาะนะครับแต่ว่าเอโต้ไม่น่าจะลงมาหรอกนะครับผม มาครับได้โอกาสสวนมาบ้างครับในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วนะครับผมแต่ว่ายังไง โอ้เป็นบอลของคู่แข่งซะงั้นครับคืนก่อนครับจังหวะนี้ สาดยาวครับจังหวะนี้ เอาเลยครับมาที่มาดินี่ครับมาที่ลูก้าโมดริชครับแล้วเป็นโซเรสครับโซเรสออกมาให้กับเนมาแล้วมาที่โซเรสครับโซเรสมาให้กับมูก้าโมดริชครับโมดริชให้ออกมาเมสซี่ถึงไหมจังหวะนี้ไม่ถึงเลยครับแล้วเป็นปีเตอร์เช็คครับจังหวะนี้ได้สาดยาวๆออกมาครับแล้วจบเกมครับแมตช์นี้ก็กินกันไม่ลงเลยครับเป็น3-3ครับที่ได้ว่าเป็นแมตช์ที่มันที่สุดแล้วนะผมสำหรับวันนี้นี่ครับผมตึงจัดเลยนะครับผมถือว่ามันจัดๆเลยแมตช์นี้นะครับถือว่าเป็นแมตช์ที่คุณภาพมากๆนะครับผมอ่ะก็ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับอาจจะมีเสียงหลานแทรกเข้ามานะครับผมอ่ะก็ต้องขออภัย FC ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ เอาแมตช์มันๆมาฝากเลยกันนะครับสำหรับแมตช์นี้เนี่ยผมก็ได้ว่ามันจัดเลยนะครับอารมณ์หัวร้อนก็มีครับแต่ว่าคุณภาพจริงๆครับแมตช์นี้ครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม